แมนแมน เออคันแม่ว่าที่ย่างอยู่นี่
อกหัก อกหัก
สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้าวันนี้ ไอ้น้อยสาวมุกดาหารชวนมาปิ้งย่างที่บ้านพักตากอากาศวิวสวยๆจ้าพี่ออยเป็นคนขับรถวันเนี้ย
Mamma filmer det du ser. Akkurat sånn som pappa har.
Det er jo ingen her.
มันไม่มีรถเลยแม่
พุ่นไปจอดพุ่นเดินทางทะเลพุ่นเลย
There's no one here.
มาถึงแล้วเจ้าของบ้านยังไม่มาจ้ะ เจ้าของบ้านบอกว่าจะเข้าประตูเลยไหมจะเปิดให้ที่บ้านว่าซั่นก็เลยว่ายังวะรออยู่ข้างนอกนี่แหละ
ภูเขาที่ขับผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ สวยงามอะไรเช่นนี้ โอ้ยหนาวลม หนาวลมอยู่น้อยนึง เพราะวันนี้อากาศเขาจะบอกว่า เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดด้วยจ้ะเพราะว่าเบิ่งพยากรณ์เมื่อวานนี่เนาะว่า จะมีเมฆ แดดบังเมฆเมฆบังแดดทางพูนหิมะ ในระหว่างที่รอเพื่อนมาแม่เอม่าก็ถ่ายแบบตัวเองจ้ะเพราะตัวเองสวยเนาะ รอไอ้น้อยเจ้าของบ้านมาแล้วก็ รอน้องกุ้งจ้ะแล้วก็ไอ้น้องเล็กน้องกล้วยก็ว่าจะมาว่าสั้น น้องกุ้งจะทำน้ำยาข้าวปุ้นมาด้วย กินยัง อ๋อหอยเจ๊ก หอยเจ๊กหอยเจ๊ก เดี๋ยวมากับอีเลียไปเอาหอยเจ๊กมา หอยเจ๊ก มีคนไทยกินอยู่ด้วยจ้าแล้วคน เห็นเบิงยูทูบในประเทศอื่นเขาเจ้าก็กินอยู่เลย แต่ว่าแม่เอม่าไม่กล้ากิน เพราะว่าคนงามเลยไม่อยากกิน อ้าว แม่อีเลียนี่เอาแต่ไฟแช็กมาบ่เอาอัน ที่อ่อยไฟมานี่เนาะ
Og det med reker.
ไม่เห็นอยู่เห็นน้อยดิ้นอยู่นะ
Ja, men det er sånn det er.
ไอ้น้อยลืมเอาที่อ่อยไฟมาจ้ะก็บ่ได้ใช่ปัญหา เติมน้ำมันพายลงไปแล้วก็จุดไฟเท่านั้นเลยจ้ะ ลุกบึบบึบบึบเลยล่ะ
Røyk på balkongen med.
ฮะ
Røyk på balkongen med.
ไปเลย
Røyk.
คริส
Nei, røyk og røyk på balkongen med.
พี่ออยบอก แม่เดินไปทางไหนก็ควันก็ตามแม่ไปว่าซั่น อิเลียนากับเอมม่าก็เล่นซ่อนหากันสองคนเลยจ้า ก่อไฟเสร็จแล้วไปเอาเนื้อมาย่างก่อนมานี่ มื้อนี้แม่มาบ่เอาอย่างมาเด้อเพราะว่าไอ้น้อยมาบ่ให้เอาอย่างมาว่าซั่น เลยอีกอย่างแม่มาก็ขี้เกียจแพ็คของก็เลยมาติดตัวกับหัวใจ ไปเอาฮอทดอกมาย่างก่อน ขนของช่วยไอ้น้อยก่อน
เอาไหน ตื่นมาพากินข้าวติ
เอาที่ส่งนั่นตัว
ไม่มึงก็แจ้งสิว่าหนึ่งป้าหน่อยในทราบไหมคะไอ้หาโมงไหนจะสิได้กินข้าว
โอ้เพิ่นอัน ไฟเศร้าลูกห้องหาแม่ไฟเศร้าลูกตีหรือยังเฮ็ดบ่เป็นติ
ฉันเอาผักมากินกับไอ้ขนมจีนนะฉันรู้ว่าอีกุ้งมันต้องทำขนมจีน
บ้านพักอากาศ บ้านพักตากอากาศเขาก็สองชั้นด้วยจ้ะชั้นข้างบนอยู่นู่น แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นข้างล่าง
ไป
เอาอะไรไปมั่งจ๊ะ
อันเนี้ยก็ต้องไปเสียบไม้เอา
เออไปเสียบอยู่พุ่นละจังได้ดูของปิ้งย่างเมียฝรั่งมีทั้งลูกชิ้นแหนมแล้วก็ ไอ้ตับจ้ะบาทาไก่ก็มีแต่ว่าแม่มาบอกโอ๊ยบ่ต้องดอกมันมีจ้ะ แหนมไม่ออนเด้อจ้าขายที่แถวมุนเดอใครมามุนเดอสั่งไปกินแหนมหมูแซ่บแซ่บ อัน ทั้งปิ้งเน่ทั้งบ่ปิ้งเน่นะคนอยากกินซุกก็กินซุกนะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เอาอย่างมามีแต่ไอ้น้อยเอามา แม่มาไม่เอาอะไรมาเห็นไหมมาแล้วเจ้าภาพมาแล้ว เจ้าของฮิตตาเนาะบ้านพักตากอากาศมาแล้วจ้ะ ของกินเยอะมากก็จะมีตับไตไส้พุงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฮอทดอกลูกชิ้นนี่แหละจ้ะประมาณนี้แหละ
ให้มันวอมวอมมันสิใหม่คนวอมนั่นแหละ โอ้ยใกล้แล้วจะบ่อันโฟกัสแล้วกล้องหานี่ก็ได้ โอ้ตัวไอ้เพิ่นใส่ไหมเนี่ย
อันนี้สุก
เสร็จแล้วนะ
สุกแล้วนะเธอเอาไปอุ่นหน่อยเดียว
เอ็มมาไหมเพิ่นใส่เบลอ
ว่าเอามันว่าขอยสิเอาลูกชิ้นแล้วว่าซั่น
บ่ค่อยมากินเพิ่นใส่เบลอ
เออบ่ค่อย
กินอยู่เพิ่นกินแต่เพิ่นเสียแต่เบอร์บ่กิน
เออสั่นมันมักอยู่ได้เธอเพิ่นใส่เวลามาจังซี่แซ่บ
บ่
เออมักกินข้าวแคทซุป
Og bare fløy og bare.
โอ้ยตกใจ ว่ามันเมีย บางอย่างคือนักแสดงบู้แต่สมัยก่อนมันน้อยแบบแสดงอยู่ป่าไผ่ได้ไหมตายตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้นนะ
โอ๊ยไม่ได้ทัน
บักพันนาพันนาฤทธิไกรน่ะผมไม่ใช่ลุงลุงหรือตาพันนาฤทธิไกรไม่ใช่บักโทษทีออกสื่อ
กุ้ง
เด็กน้อยพากันขึ้นไปข้างบนไปเอาเฮ็ดอหย่างก็ทางหูลู่อหย่างนี้แม่จ้าพี่น้องทางหูเช่าทางหูลู่นั่นแหละ เอาสตรอเบอรี่ไปเฮ็ด พี่เลนาเอมม่าพี่ออย มันจะเป็นคล้ายๆแพนเค้กเนาะแต่ว่า แป้งอันนี้ไม่มีรสชาติอะไรเลยจ้ะ มีกลิ่นให้อิ่มท้องซื่อๆเป็นหวัดแห้ง ก็จะใส่อย่างนี้ ต้นก็กินกับขนมปังที่นั่นเนาะจ้ะเนี่ย ขนมปังเสีย ปี๊บ แล้วก็ใส่หอมจะหอมทอด แต่ว่าหอมทอดบ่มีมานี่ โอ้ หมุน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  กินอีกแล้วจ้า ใส่ขนมปังฮอทดอกใส่ขนมปัง เป็นอาหาร อันโอชะด้วยจ้ะ ถ้านอร์เวย์มากินเนี่ย ก็แซ่บของเพิ่นเด้อบ่แม่นว่าบ่แซ่บได้แซ่บจ้ะ ขนมปังก็แล้วแต่ว่าจะเป็นธัญพืช เป็นขนมปังธรรมดาแล้วแต่เฮามากเนาะจ้ะ
หรือว่าไอ้กล้วยถ้ารถสีดำน่ะเธอ
เอาได้ยินเสียงเด็กน้อยเลยเด้ เนี่ยกำลังที่โทรหาเขาออกมานี่น้อย
เออมึงโทรออกสูออกมาเลยสูใส่เสื้อผ้า
นั่ง เออ
น้องอ้อยก็สิว่าน้องอ้อยให้ซิปไข่หมูสามมันอยู่ข้างในซะเด็กน้อยก็สิว่าบ่ยุติธรรมอีกล่ะ
เออ บอกูบอกแล้วก่อนมาว่าต้องอยู่ข้างนอกได้อ่อยมาคู่สากันข้างนอก มันอยู่ข้างในมันก็อุ่นแล้วจ้าพอออกมาแล้ว เวลาออกมาปิ้งย่างอย่างเงี้ยพวกแม่แอมม่าก็จะมาให้ลูกเข้าไปเล่นในบ้านเลยจ้ะเพราะว่าเด็กมันไปเล่นข้างในมันก็จะได้เล่นแต่พวกโซเชียลเหมือนเดิมมันมาล่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่ข้างในก็คือจะให้อยู่บ้านไม่ให้มาด้วยอย่างนี้ไหมจ๊ะจะให้เล่นอยู่บ้านบ่ต้องมาเลยเนี่ย ก็จะบังคับเขาหน่อยจ้ะ แล้วก็ย่างเมื่อกี้ก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยจ้ะย่างแฮมเบอร์เกอร์ให้แฟนน้ำหวานให้ฝรั่ง วิวนี่คือสุดยอดจ้ะพี่น้องสวยสวยมากๆเลย ดีหน่อยที่มันลมไม่แรงลมน้อยนึงแต่ว่าไม่แรงจ้ะ สวยงามบ่เนี่ย วิวงามๆ เฮ้ยน้องกุ้งอีหลีหมอขนมจีนมาหามึงแล้ว
แกจะกินนี่เหรอ ถ้าเออลงมาลงมาเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาถ้วย ฮะ คนเห็นมึงไหม
ลูกครึ่งแหมพุ่นน่ะ โอ้ยหน่อยบักฮุงกับมีเครื่องหมากเอามาดูมาให้ป้าเข็มดูหน่อยมีอะไรมั่ง
มาคุ้งเครื่องหมากโอ้ยจะได้ขึ้นไปเอาโคกกระสางร้านอีกติบาท
บักฮุงโอ้ย ตก โอ้ยบ่ยากหรอกเดี๋ยวมันก็จะให้สเตียน ให้สเตียนอันนี้มา
Hvorfor er Emma og Irene inne?
นายจะโทรไปอยู่นี่
เออไปโทรมันบอกออกมาเลยเทีย
จะโทร
หนูแม่ใส่หมวกเหรอลูกไม่หนาวบ่
มะนาว
ป่านนี่
ง่ายก็ที่อื้อมันตัวอันมันเหม็นเนาะ
อหย่าง
ปี บะหมี่ กะปิ
สตอบ่
อ๋อแล้วไม่เห็นอันนี้มันนึกถึงกะปิ
กะปิโอ้ยกะปิอยู่งานมีอยู่แล้วอยู่นี่บ่ม
นักกุ้งยังรู้เลย
ี
นักกุ้งยังรู้เลยว่ากะปิมันสั่น
เออพันเกลือต้องกินกะปิ
เพราะว่าน้องกุ้งเคยเห็นแม่เคยบอกว่าอ่อย
กินเหมือนคนน่ะคนน่ะ
พี่ออยพอได้กินถั่วฝักยาวที่น้ากุ้งเอามาก็อยากจิ้มกะปิว่าซั่นพี่น้องแนวเหม็นๆบ่มีบ่แนวเหม็นๆจำชื่อกะปิไม่ได้
ก็รู้จริงแล้วมึง เริ่มเย็นมาแล้วมันเดี๋ยว
ก็เย็นตัวมันกางเกงมันนี่เลยน้อยกางเกงอยู่เฮือนนั่น มาซอยข้าวปุ้นก็จะซอยข้าวปุ้น ซอยเสร็จแล้วปิ้งย่างเสร็จแล้วก็จะสุมไฟได้นี่เพราะว่ามันหนาวจ้ะเริ่มเย็น ฟื้นมาใส่แบบนี้นะ รอปิ้งย่างเสร็จแล้วไม่ต้องการทานต้องการไปฟื้นแบบนี้นะ ป้าดบักพี่กุ้งคือคักแต่ว่าหอมนิดหน่อย มันเฝ้างับเลยคุณย่านกูไปใส่อันอีปีอีโซมัน ป้าดตีนโอ้ยบาทา บาทาแหม
พี่ป่าหม้อนี่ดีนะแม่จ้าอย่างนั้นมันเป็นไทยเย็น
มันเป็นคนพิเศษทิ้งไม่ได้เอ็ม
อันนี้จะเป็นต้มหางวัวจะต้มเล้งน้องกุ้งเอามาแล้วก็จะต้องปรุงเพิ่มด้วยจ้ะ
เต็มปิ่มแหมมึงคิดว่าโอ้
กลัวเบรกรถเกือบเฮียมันว่า
เด้อ แซ่บๆ
มันเล่นทางพี่ได้เล่นได้อยู่ทางนี้แต่แค่พวกเขาไป
เล่นได้อยู่แต่ว่าเล่นไปเล่นมาย่ามันไป
มันจะตกมันฟ้าหลีเขามี ไหม มันก็ปีน อีเด้นะแดแดพานโลกรัฐเขามีในเองกัน ถ้างั้นไม่ให้กลับบ้านหมดเลย กะทิ Kom hit. Kom hit da.
Jeg klarer ikke å høre det!
Isa, du kom hit.
มารีน้อยพ่อมารับแล้ว นะ ฝุ่นน่ะ ไปฝากพอง เอ็มมาเดี๋ยวน้ำทะเลขึ้นนี่แม่โมโหมากๆเลยนะ น้ำทะเลมันเริ่มขึ้นแล้วนะ ห้ามข้ามไปอีกทีนี้นะ
Det er vekk, det er farlig, det er livsfarlig.
Unnskyld. Unnskyld.
ฟิลิปปากับพวกพี่ๆ จะได้เวลา dancing ด้วยนะจ้า dancing ให้มัน หายหนาวว่าซั่น <laughs> เด็กน้อยสิเต้นกัน
Skal vi ferdig snart?
หือ
ไปไหน ไหน
ใส่มาเบิ้งเอามาเบิ้งเบิ้งเอาให้กล้องดูหน่อย โอ้ยหลานสิเอา โอ้ยหลานวัดสันสิยี่มาเธอว่าสัน ยี่ทุย นั่นนั่นนั่นหือเอามาเอามาให้เอามาให้จะกิน
Æsj.
โอ้ยหอยจูบพี่น้องหอยจูบหอยขม โซเฟียปิ้งให้ป้าเข็มย่างให้ป้าเข็ม ไม่กินแล้วมันตกดินแล้วเนาะ เอามาเบิ่งก่อนจะเฝ้าจะเฝ้า อย่าเฝ้ามาดูก่อนเอาเข้ากล้องก่อนโอ้ยสิไม่ให้ป้าเข็มกิน
En så liten?
อย่า ห่วย
บอกป้าเข็มจะกลับแล้วเนี่ย
ไหนเวลากลับบ้านแล้วจ้า มืดแล้วแยกย้ายกันแล้ว พรุ่งนี้ ต่างคนต่างทำงาน เอ็มม่ากับพี่ออยไปรอฟิลิปปา ฟิลิปปาก็ได้เวลากลับแล้วจ้ะ เสื่องไว้สิลูกแล้วก็เสื่องไว้ไง กินเราสองคน
เอ็มม่าฟ้องแม่ว่าพี่ออยชอบแอบกินขนมมาสั่น
เหรอ
<laughs> ชอบแอบกินขนมเอ็มม่า เนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะกลับมาถึงบ้านก็มาอาบน้ำอาบท่าเลยจ้ะเพราะว่าเหม็นควันไฟเนาะแล้วก็ดูหนังกันจ้ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ปกติก็ไม่ค่อยได้ดูหนังหรอกเพราะว่าวันจันทร์ จะไปโรงเรียนกันเนาะพี่ออยก็จะทำงานแต่ว่า ใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วเด็กๆก็อยากดูทีวีด้วยกันคู่สากันอะไรประมาณนี้จ้านะคุณสายิ้มให้กล้องด้วย มาถึงบ้านแม่แอมมาก็เอาปิ้งย่างมาให้พีเอสด้วยจ้าเพราะว่าไม่ได้ทำอาหารเอาปิ้งย่างขอปิ้งย่างจากไอ้น้อยมาให้พีเอสด้วยจ้าขอบคุณทุกใจจะเข้ามาชมคลิปแม่แอมมาด้วยจ้าขอบคุณมากๆเลย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย